ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ทะลุมิติมหารัก ตอนที่สิบแปด ตอน ทำอาหาร องค์ชายเก้า มีข่าวของฮว่านหลินฟาง มารายงานขอรับ ชงหยวน คนสนิทขององค์ชายเก้าเอ่ยขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงบในตำหนักส่วนพระองค์ เกิดอะไรขึ้นกับนาง เสวี่ยหยางที่กำลังเขียนจดหมายตอบ ราชสำนัก กำพู่กันแน่นขึ้น ใจนึกกังวลถึงร่างเล็ก ที่หายเงียบไปหลายวัน นางสามารถรักษาโรคระบาดนั้นได้ ตอนนี้เพิ่งกลับจากวัง หลังไปเข้าเฝ้าฮ่องเต้มาขอรับ ฟางฟางทำสำเร็จจริงๆด้วยสินะ เสวี่ยหยางเพียงคิดและยิ้มในดวงตา ความกังวลในอก เหมือนถูกมือที่มองไม่เห็น ยกออกไปบางส่วน แล้วเกิดอะไรขึ้นบ้าง นางไปทูลขอให้ทายาทรุ่นที่สอง เป็นต้นไป ของเหล่าอดีตนักโทษ ได้รับโอกาสออกจากหุบเขา แล้วก็ขอให้ฮ่องเต้ วางมือจากพวกเขาขอรับ คำพูดนั้นดูเหนือความคาดหมายของเสวี่ยหยางไปเล็กน้อย นางบอกเหตุผลหรือเปล่า เสวี่ยหยางวางพู่กันแล้วทิ้งตัวพิงพนักเก้าอี้ ขอรับ นางบอกว่าเด็กๆเหล่านั้นไม่ได้ทำความผิดอะไร จึงสมควรได้รับโอกาสสักครั้ง สมเป็นนาง ฟางฟาง คราวนี้เจ้ายังจะบอกว่า เจ้าเป็นคนใจร้ายอีกอย่างนั้นหรือ แม้เจ้าจะชอบพูดว่า เจ้าทำเพื่อบางสิ่ง แต่บางสิ่งที่ว่าของเจ้านั้น ก็มักมาจากความพอใจของเจ้าเองไม่ใช่หรืออย่างไรกัน และคนที่ลึกๆแล้ว จิตใจดีเช่นเจ้า ไม่มีทางยอมให้เด็กพวกนั้น มารับโทษที่ตัวเองไม่ได้ก่ออยู่แล้ว องค์ชายเก้า ฮ่องเต้มีคำสั่งให้นางเข้าร่วมการคัดเลือก พระชายาที่กำลังจะมาถึงด้วยขอรับ คำรายงานที่ทำเอาเสวี่ยหยาง ตาทอเป็นประกายวูบ ฮ่องเต้วางแผนจะทำอะไร ทำไมตอนแรกที่เขาเอ่ยกลับขัด แต่ยามนี้กลับยอมให้หลินฟางมาเข้าร่วม แล้วนางว่าอย่างไรบ้าง นางเอาเรื่องสิทธิ์เลือกคู่ครองมาแย้ง แต่ฮ่องเต้บอกเพียงว่าให้นางเข้าร่วม แต่หากนางถูกเลือก นางก็มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธ คนอย่างนางเกลียดการผูกมัด รักอิสระยิ่งกว่าใคร คงไม่มีทางที่จะไม่ปฏิเสธแน่ เสวี่ยหยางเอ่ยกับตัวเองในใจ ขอบใจเจ้ามากชงหยวน องค์ชายเก้าเพียงเอ่ยขอบใจคนสนิท ป่านนี้ฟางฟางคงนั่งสาปแช่งฮ่องเต้ที่เอาเรื่องยุ่งยากมาให้นางแล้วกระมัง เสวี่ยหยางหัวเราะกับตัวเองเบาๆ ดูเหมือนเกมของราชสำนัก ครั้งนี้จะถึงเวลาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแล้วสินะ ร้านเหล้าแห่งหนึ่งในเมืองที่เงียบสงบ สหายรัก เสียงหวานเอ่ยเรียก พร้อมแขนเรียวของเหวินเพ่ยที่คว้าคอของเธอมากอดเล่น เหวินเพ่ย เจ้าตำข้าตกใจ หลินฟาง ดันแขนสหายออก ชักจะชินกับบทพลุบพลุบโผล่โผล่ของสหายคนนี้เสียแล้ว เจ้าควรจะชินได้แล้วนะสหาย เหวินเพ่ยแอบขำๆ ปล่อยร่างของหลินฟาง ออกจากอ้อมแขนตน ข้าก็ว่างั้น ดื่มหน่อยไหม หลินฟางถือกาขึ้นมาแล้วเป็นเชิงเชิญชวน เจ้าดื่มชาด้วยหรือ ข้าเจอเจ้าแต่ละที เห็นเจ้าดื่มแต่เหล้า เหวินเพ่ยพยักหน้ารับให้สหายที่รินชาให้ตน เจ้าพูดซะข้าดูเป็นพวกติดเหล้าเลย หลินฟางพูดเสียงเรียบ แล้วยกชาขึ้นจิบ หรือไม่จริง แวะ ชาบ้าอะไรของเจ้า ทำไมมันขมขนาดนี้ เหวินเพ่ยทำหน้าแหยง เมื่อรสชาติของชาสัมผัสที่ลิ้น อ้าว เจ้าไม่ชอบชาขมๆหรอกหรือ ข้าว่าแบบนี้อร่อยดีออก หลินฟางหัวเราะขบขัน เมื่อโฉมงามเบ้หน้า ไม่ชอบใจในรสชาติชา เธอติดกินชาขมๆ มานานแล้ว และเธอก็รู้ด้วยว่าเหวินเพ่ยไม่ชอบของขมๆ แต่ก็นะ อยากแกล้งสหายที่ชอบทำให้เธอใจหายเล่น ว่าไอ้การกอดคอนี่ มันแค่เย้าแย่ หรือจะหักคอเธอ สหายเธอเป็นมือสังหาร เธอก็ต้องระวังตัวเป็นธรรมดาอยู่แล้ว เหวินเพ่ยไม่มีทางฆ่าเธอหรอก ข้อนี้เธอรู้ดี แต่บางทีอาจลืมตัวเล่นกับเธอหนักมือไปหน่อย จนเธอตายก็ได้ไม่ใช่หรือ เจ้าแกล้งข้าอีกแล้ว หลินฟาง เหวินเพ่ยพูดจากระเง้ากระงอด ทำให้หลินฟางหัวเราะอย่างอารมณ์ดี เรื่องนั้นช่างก่อน ข้าว่าจะมาขอของเล่นจากเจ้า เหวินเพ่ยเอ่ยด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม คราวที่แล้วยังไม่พออีกหรือ หลินฟางถาม ถ้าเธอจำไม่ผิด คราวที่แล้ว เหวินเพ่ยแทบยกยาพิษของเธอไปทั้งตู้แล้วนะ ไม่พอ งวดนี้ข้าจำเป็นต้องใช้เพิ่ม เจ้าพอมีเหลือบ้างไหม มีสำรองอยู่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอาที่เดิมแล้วกัน หลินฟางจิบชา พลางเอ่ยกับสหายรัก ที่ดวงตาดูอำมหิต ไปชั่วขณะ แล้วกลับมาสดใสดังเช่นเดิม ดูท่าคงมีใครไปยั่วโทสะ สาวน้อยอารมณ์ดีตรงหน้าเธอสิท่า หวังว่าสหายของเธอจะทำงานแบบไม่เอิกกระเริกนะ ณ การแข่งขันทำอาหารเพื่อคัดเลือกพระชายา ทำไมเธอต้องมาแข่งทำอาหารกับเหล่าโฉมงามด้วยเล่า เธออยากเป็นคนกิน ไม่ใช่เป็นคนทำเข้าใจไหม หลินฟางคิดอย่างหงุดหงิดใจโดยระบายอารมณ์ ด้วยการสับเนื้อแรงๆ ให้ตายเถอะ อิจฉาพวกองค์ชายโว้ย มีสาวงามมาทำอาหารให้กิน แค่รอกินอย่างเดียว แล้วดูเธอสิ ดูเธอสิ หลินฟางคิดอย่างหงุดหงิด แต่มือก็ไม่ได้หยุดหั่นปลา หั่นผักไปเรื่อย ฮ่องเต้นี่ชอบหาเรื่องเดือดร้อนให้เธอจริงๆโว้ย หงุดหงิด หลังจากระงับอารมณ์หงุดหงิดได้เรียบร้อยแล้ว หลินฟางก็นำอาหารมาวางในตำแหน่งของตัวเอง ตอนนี้บรรดาองค์หญิง คุณหนูทั้งหลาย พากันเดินดูงานของคนอื่น และวิจารณ์กันสนุกสนาน ส่วนเธอนั่งตรงนี้แหละ ดีนะ ที่ที่วางจานของเธออยู่บุมเสา เธอนั่งพิงเสารอเวลาจากบรรดาองค์ชาย มาเสวยของฟรี นี่นี่ อาหารของฮว่านหลินฟางเหมือนกับขององค์หญิงไปอีอิง เลยเนาะ เสียงกระซิบกระซาบขัดจังหวะการแอบงีบของหลินฟางดังขึ้น ใช่ ใช่ ดูสิ แม้แต่การตกแต่งยังเหมือนกันเลย นางต้องเลียนแบบ องค์หญิงไปอีอิงแน่เลย ข้าจำได้ว่านางทำอาหารข้างกับองค์หญิงไปอีอิง เฮ้อ สามัญชนนี่มันแย่จริงๆเลยเนาะ บังอาจเลียนแบบอาหารขององค์หญิงผู้สูงศักดิ์ของเรา ใช่ แย่แย่ เสียงกระซิบกระซาบ ดังไปทั่วห้องโถง น่ารำคาญว่ะ หลินฟางเอามือขยี้ผมตัวเองเล็กน้อยอย่างรู้สึก รำคาญใจ แต่ก็ไม่คิดจะทำสิ่งใด องค์หญิงไปอีอิง เหมือนได้ยินถ้อยคำเหล่านั้น จึงมองดูอาหารในจานของฮว่านหลินฟาง ที่หน้าตาเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้ว นี่มัน องค์หญิงไปอีอิง มองเธออย่างไม่อยากจะเชื่อ น้ำตาเอ่อคลอดวงหน้าหวาน เหมือนตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำ เฮ้ย ใจเย็นสิ เธอไม่ได้เลียนแบบขององค์หญิงสักหน่อย เจ้ากล้าลอกเลียนแบบองค์หญิงของเราหรือ เจ้าสามัญชนชั้นต่ำ สหายขององค์หญิงน้อย เอ่ยด้วยความโมโห ใช่ เจ้ามันแย่ที่สุด เลียนแบบได้แม้กระทั่งองค์หญิงแสนดีของพวกเรา ใช่ ใช่ เสียงไม่เห็นด้วย กับหลินฟาง มากมายดังขึ้น หวังจะประจานให้อีกฝ่ายอับอายกับการกระทำของตน เสวี่ยหยางที่กำลังเดินเข้ามาในงาน พอได้ยินเรื่องราวแบบนั้นก็ชะงัก ยกมือห้าม ชงหยวน เอ่ยถามสิ่งใด หูก็ฟังบทสนทนาพวกนั้น ดูท่าผู้หญิงพวกนั้นคงอยากตาย ถึงได้กล้าไปมีเรื่องกับคนอย่างฮว่านหลินฟาง เดี๋ยวสิ มันอาจไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ สตรีน้อยที่เป็นลูกคุณหนู ตระกูลใหญ่ เอ่ยแย้งเพราะความรู้สึกไม่เห็นด้วย ยิ่งเห็นว่าฮว่านหลินฟาง ไม่คิดตอบโต้อะไร ก็เริ่มลังเลว่าคำพูดพวกนั้นอาจเป็นเรื่องจริง เรื่องแบบนี้ มันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่านางเลียนแบบอาหารขององค์หญิง เสียงเกรี้ยวกราด ชวนปวดหัวยังเอ่ยเรื่อยๆ หลินฟางยังต้องยอมทิ้งการงีบหลับ อันมีค่า ชั่วคราว ลุกขึ้นมาเผชิญกับปัญหาตรงหน้า องค์หญิงไปอีอิง อาหารจานนี้ หม่อมฉันไม่ได้ลอกเลียนแบบพระองค์ และไม่มีความจำเป็นที่หม่อมฉันจะต้องทำเช่นนั้นด้วย หลินฟางเอ่ยเสียงเรียบ เฮ้อ ทำไมพวกข้าถึงต้องเชื่อเจ้าด้วย พูดอย่างไรเจ้าก็เลียนแบบองค์หญิงของเราชัดๆ เสียงของสหายองค์หญิงเอ่ย เห็นด้วยพร้อมเพรียงกัน เจ้าลอกเลียนแบบอาหารของเราชัดๆ เหตุใดยังคิดแก้ตัวอีก องค์หญิงไปอีอิงน้ำตาร่วง พยายามฝืนทนที่จะไม่ร้องไห้ออกมา แต่ก็กลั้นไว้ไม่อยู่ หม่อมฉันไม่ได้แก้ตัว หม่อมฉันเพียงอธิบาย หลินฟางพยายามพูดช้าๆให้อีกฝ่าย เข้าใจ อย่าพูดเช่นนี้เลย เจ้าเลียนแบบชัดๆ เสวี่ยหยางที่อยู่นอกประตู ก็ทำได้เพียงแต่คิดถึงเหตุผล ที่หลินฟางยังไม่อาละวาด จะว่านางเกรงใจ ตำแหน่งองค์หญิงไม่น่าจะใช่ คนอย่างนาง ขนาดฮ่องเต้ นางยังกล้าไปเดิมพันด้วย สีหน้าไม่เปลี่ยน และไม่คิดเกรงใจฮ่องเต้เลย แล้วองค์หญิงพวกนี้ หลินฟางจะเกรงใจไปทำไมกัน บางทีนางอาจรำคาญใจก็ได้ จึงพยายามหาทางสงบเรื่องราวอย่างสันติ ส่วนเรื่องเลียนแบบ คนฉลาดแบบนาง ไม่เลือกโง่ทำอาหารเหมือนชาวบ้าน ในการแข่งเดียวกันแบบนี้หรอก ในเมื่อนางออกจะรักความแตกต่างเสียขนาดนั้น แล้วนางจะหาทางออกให้เรื่องน่ารำคาญนี้ อย่างไร หวังว่านางคงไม่หมดความอดทน แล้วปิดตายห้องโถงฆ่าพวกนั้นเรียบ หรือจับพวกนั้นมาเย็บปากหรอกนะ เช่นนั้นทำไมไม่ให้องค์ชายตัดสินเล่า ว่ามันเหมือนกันจริงอย่างที่พวกเจ้าว่าหรือไม่ หรือเป็นเพราะพวกเจ้ามองมันด้วยใจที่มีอคติกันแน่ หลินฟางเอ่ยพยายามใจเย็นที่สุด องค์ชายก็ต้องเข้าข้างเจ้าอยู่แล้ว ก็เห็นเห็นกันอยู่ โว้ย ไอ้พวกนี้มันเรื่องมากจริงๆ พวกเจ้าใจเย็นก่อนสิ พูดแบบนี้ดูใส่ร้ายว่านหลินฟางมากเกินไปหรือเปล่า ฮือ เธออยากจะร้องไห้ มีคนช่วยเธอด้วย รู้สึกซาบซึ้งใจ จนอยากกราบองค์หญิงพระองค์นั้นงามๆสักหน เช่นนั้นก็เอาอาหารของข้ากับองค์หญิงมาวางไว้ข้างกัน โดยไม่บอกว่าเป็นของใคร แล้วให้องค์ชายตัดสินละกันว่าเหมือนกันหรือไม่ ฮวานหลินฟางเสนอทางออกที่สันติที่สุด ไม่ เจ้านั่นแหละ เอาอาหารของเจ้าไปเททิ้งเลยนะ องค์ชายสามและองค์หญิงเก้าเสด็จ เสียงประกาศทำเอาเหล่าสาวงามที่กำลังวุ่นวายกันอยู่ ต้องยืนเรียงแถวหลบอีกมุมหนึ่ง เพื่อให้องค์ชายได้ชิมรสชาติอาหาร ถ้าพอใจอาหารจานไหน ก็เอ่ยเรียก ซึ่งบางนางก็บิดตัวอย่างเคอะเขิน ที่เห็นหนุ่มรูปงาม เสวี่ยหยางที่แอบฟังเรื่องวุ่นวายในห้องโถง ก่อนเข้ามาก็ปลายตา สีประหลาดไปยังฮว่านหลินฟาง ที่ยืนนิ่ง ตาสีน้ำตาลอ่อนนิ่งเรียบ แต่คนที่สนทนากับนางบ่อยๆ อย่างเขารู้ดีว่านางกำลังไม่พอใจสุดๆ และองค์ชายสามที่แอบฟังก่อนเข้ามา ก็ปลายตามองไปยังองค์หญิง ผู้เลอโฉมที่กำลังหน้าแดงจากการร้องไห้เล็กน้อย แล้วเดินไปที่อาหารสองจานที่หน้าตาเหมือนกัน ราวกับลอกกันมา แล้วเอ่ยเสียงเรียบออกมา เหตุใดอาหารสองจานถึงได้หน้าตาเหมือนกันขนาดนี้ ราวกับไม่ต้องการคำตอบ องค์ชายสามใช้ตะเกียบคีบอาหาร หน้าตาเหมือนจากจานแรกเข้าปาก พอกลืนเรียบร้อย ก็คีบอาหารอีกจานเข้าปาก ถึงแม้หน้าตาจะเหมือนกัน แต่รสชาติกลับต่าง จานแรกทำมาจากเนื้อหมูที่หมักมาอย่างดี รสชาติกลมกล่อม สมตำรับชาววัง ส่วนอีกจานทำมาจากเนื้อปลาที่สด เครื่องเทศจัดจ้าน แต่กลับพอดี เสวี่ยหยางจึงคีบมาชิมบ้าง แม้ไม่อยากเห็นด้วยกับพี่ชายร่วมบิดา แต่ก็ยังคงเอ่ย ข้าเห็นด้วยกับพี่สาม เสวี่ยหยางเอ่ยเสียงนิ่งสนิท แต่ก็พอเดาได้อยู่ว่า จานไหนของใคร จานที่ทำเนื้อปลาสอดไส้ในแป้งนี่ เป็นของหลินฟางแน่นอน นางเป็นพวกคลั่งไคล้ชอบกินเนื้อปลา มากกว่าเนื้อชนิดอื่น และยังติดชอบกินเครื่องเทศจัดๆอีก ที่นางทำให้พวกเขา ถือว่าเครื่องเทศนี่ต่ำกว่าระดับปกติ ที่นางกินเองเยอะเลย บางทีเราไม่ควรตัดสินสิ่งใด จากการมองเห็นเพียงผ่านๆ หากเรายังไม่ได้ลองพิจารณามันให้ถึงเนื้อใน เสวี่ยหยางเอ่ย กวาดตาสีประหลาดที่เย็นยะเยือก ไปยังบรรดาหญิงสาว ก่อนข้าเข้ามา ข้าเห็นพวกเจ้ากำลังมีเรื่องกัน พวกเจ้าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ควรกระทำในห้องโถงแห่งนี้ อย่างนั้นหรือ เสียงเย็นยะเยือกเอ่ยถาม ชวนให้บรรดาหญิงสาว ตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว พวกนางไม่ค่อยรู้จัก องค์ชายเก้ามากนัก เพราะองค์ชายไม่เคยปรากฏตัวในงานเลี้ยงเลย เพิ่งจะมาปรากฏตัวปีที่แล้ว ในงานบ้าง แต่ก็นับว่ายังน้อย และยังไม่เคยเห็นว่าเขาจะเข้าใกล้สตรีใดๆ มีเพียงฉายายักษ์ผู้พิทักษ์ของแคว้น และนิสัยรักสันโดษ เท่านั้นที่พวกนางรู้จัก ต่างจากองค์ชายสามที่เข้างานสังคมมากกว่า และมีผลงานทางการรบมากกว่า รวมทั้งเป็นที่รู้จักมากกว่า เพียงดวงตาสีประหลาดขององค์ชายเก้าก็ทำให้พวกนางไม่กล้านึกสบ เคยได้ยินข่าวลือที่ว่า ตาคู่นี้เป็นตาของปีศาจ พวกนางจึงได้แต่ก้มหน้า ก้มตา ไม่กล้าสบตาที่เย็นยะเยือก ทรงอำนาจนั้น แทนที่พวกเจ้าจะเอาเวลามาโต้เถียงกัน เหตุใดไม่เอาเวลามาคิดพัฒนาฝีมือ การทำอาหารของตัวเอง เสวี่ยหยางยังคงเอ่ยเสียงเนิบนาบ แต่กดดันทุกคนในห้องโถง มัวแต่จิตใจคับแคบ วิจารณ์สิ่งต่างๆในแง่ลบเช่นนี้ เจ้าจะมองเห็นสิ่งใหม่ๆอย่างนั้นหรือ เสวี่ยหยางกวาดสีตาประหลาด ไปมองบรรดาสตรีแรกรุ่น หรือพวกเจ้าเป็นพวกเห็นคนอื่นดีกว่าตนไม่ได้ หากเจ้ามั่นใจในอาหารของเจ้า เจ้าจะมาเดือดร้อนไปทำไมกัน หลินฟางที่ฟังเช่นนั้น ก็สะอึก ตาสีเขียวประหลาด ไม่ได้มองมาที่เธอ แม้แต่น้อย เขาเพียงมองไปทั่วๆ ตอนแรกเธอไม่คิดจะทำอะไร รอให้เรื่องสงบ เพราะเธอไม่ได้อยากมีปัญหากับใครเขา แม้เธอจะไม่ได้เลียนแบบองค์หญิงไปอีอิงก็ตาม เธอเพียงพอใจอยากทำสิ่งใดก็ทำ แต่ไม่เคยคิดว่าจะไปคล้ายใครขนาดนั้น แล้วการที่องค์ชายเก้าพูดแบบนี้ เขาไม่กลัวโดนเอาไปลือเสียเสียหายหายหรืออย่างไรกัน หลินฟางถอนหายใจ แม้เธออยากให้เรื่องมันจบลง แต่เธอก็ไม่มีสิทธิ์ หรือมีปัญหาไปบังคับให้ใครคิดแบบเธอ เธอได้แต่ปลงกับความจริงข้อนี้เท่านั้น แต่อย่างน้อยเธอก็ดีใจ ดีใจที่มีคนแย้งให้เธอ มีคนยอมช่วยเธอในสถานการณ์พายุถล่มเช่นนี้ มันอาจดูไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับใคร หลายๆคน แต่มันกลับดูน่ารำคาญใจซะมากกว่า องค์หญิงไปอีอิง ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนไม่ดี นางมีความสามารถเข้าขั้นสมบูรณ์แบบ ทั้งการบ้าน การเรือน งานเย็บปัก ดนตรี อาหาร นางเพียงปกป้องอาหารของนางก็แค่นั้น แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดมากมาย เสวี่ยหยาง เสียงเรียบเอ่ยเรียกเขาให้หันไปมอง หลินฟางเดินเข้ามาใกล้เขาอีกนิด แต่ก็ยังห่างกว่าปกติอยู่ดี ขอบคุณที่พูดแบบนั้น หลินฟางเอ่ยต่อ ตาสีน้ำตาลอ่อน สบลึกเข้าไปในดวงตาสีมรกต เสวี่ยหยางเพียงยิ้มบางๆให้ หันไปมองดวงจันทร์แล้วเอ่ยต่อ ไม่ต้องขอบคุณหรอก หลินฟางเพียงมองดวงจันทร์กลมโต อยู่หลังเสวี่ยหยาง ข้าเป็นหนี้ท่านอีกแล้ว เสวี่ยหยาง หลินฟางยิ้มบางๆ แล้วหายตัวเข้าไปในเงามืด เหมือนตอนที่เธอโผล่มาเจอเขา จะว่าไป เขาไม่อยู่ชิมอาหารเลิศรสของเหล่าองค์หญิงพวกนั้น หรือไงกัน เห็นกินกันแค่จานของเธอ กับไปอีอิงแล้วพูดแบบนั้น เสร็จก็หันเดินกลับ ออกจากงานมาเลย ดูท่าตัวเขาเองก็ไม่พอใจ จะคัดเลือกพระชายานี้เช่นกัน แม้เขาจะเป็นพวกทำตามคำสั่ง แต่ก็ใช่ว่าเขาจะเป็นพวกที่ชอบถูกบังคับ ฮ่องเต้ตรัสเช่นนี้ กับเสวี่ยหยาง อีกไม่นานเขาคงหาทางเอาคืนแน่ เฮ้อ เธอละแสนเสียดายอาหารเลิศรส พวกนั้นที่ทำได้เพียงให้องค์ชายชิม ที่เหลือเททิ้ง มันช่างน่าเสียดายของจริงๆ อย่างน้อย น่าจะให้เธอลองชิมสักหน่อย แต่ก็นะ ไปมีเรื่องกับพวกนาง พวกนางคงให้เธอชิมอยู่หรอก องค์หญิงไปอีอิงยืนหน้าชา หลังจากองค์ชายเก้าออกไปอย่างไม่คิดสนใจใคร เหลือเพียงองค์ชายสามที่ยืนดูอะไรต่ออีกนิดหน่อย คำพูดขององค์ชายเก้าราวกับช่วยเตือนสตินาง นางควรหยุดหาเรื่องกับฮว่านหลินฟางก่อน ที่จะไปทำให้ยักษ์รักสันโดษตนนั้นมีโทสะ ไม่เช่นนั้น อย่าว่าแต่ตำแหน่งพระชายาเลย ชีวิตนางก็อาจเอาไม่รอดเช่นกัน แค่ดวงตาของเขา นางก็ไม่กล้าสบแล้ว คนอะไร ช่างน่ากลัว ปัง เหวินเพ่ยตบโต๊ะอย่างแรงด้วยอารมณ์หงุดหงิด ข้าจะไปเก็บพวกนั้นให้ บอกชื่อพวกมันมา หลินฟาง ใจเย็นสิ เหวินเพ่ย ดื่มชาก่อน หลินฟางเอ่ยอย่างใจเย็น เมื่อเจอเหวินเพ่ยที่มาฉุดเธอ หลังจากออกจากตำหนักมานั่งคุยในร้านน้ำชา ของสำนักอสรพิษ พวกมันใส่ร้ายเจ้า ข้าจะตัดลิ้นพวกมันทิ้ง เหวินเพ่ยเอ่ยอย่างระงับโทสะไม่อยู่ อย่ามือเปื้อนเลือด เพราะเรื่องแบบนั้นเลย ว่าแต่ข่าวที่เจ้าไปสืบมาเป็นเช่นไรบ้าง หลินฟางเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็ว ทำให้เหวินเพ่ยอึดอัด แต่ก็ยอมสงบสติอารมณ์ บางทีมันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นเยอะ หลินฟาง ผู้ร่วมเล่นเกมนี้อาจจะมีมากกว่าที่ข้ากับเจ้า คาดการไว้ เกมที่เหวินเพ่ยว่า คือเกมล่าอำนาจในราชสำนัก อืม ต่อจากนี้ระวังตัวด้วยล่ะ เจ้าก็เช่นกันสหายข้า เหวินเพ่ยเอ่ยย้ำกับสหายที่ชอบทำตามอำเภอใจ ระวังตัวมากขึ้น หวังว่าพายุครั้งใหม่ จะไม่รุนแรงมากจนเกินไป จบตอนที่ สิบแปด ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ และขอขอบคุณการสนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนได้ผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้า สอง สาม สอง หนึ่ง สอง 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 เจ็ด เก้า พร้อมเพย์ค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า ค่ะ สำหรับตอนต่อไปเป็นตอนที่ สิบเก้า ค่ะ ตอนอารมณ์เป็นจุดเริ่มต้นของปัญหา เรามาติดตามกันต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ